สวัสดีค่ะก่อนหน้านี้ปกติเราค่ะมีเป็นคนที่ชอบกินกาแฟนะคะโดยเฉพาะกาแฟสดจะกินช่วงเช้าแล้วก็ต่อด้วยช่วงบ่ายแต่พอเรากินก่อนหน้านี้ค่ะเรากินกาแฟไปเรารู้สึกใจสั่นแล้วก็ปวดหัวนะคะหลังจากที่บระะิษัทอา่ะออกตัวนี้เข้ามานะคะเราเปลี่ยนมาใช้แล้วก็มากินค่ะคือจริงๆแล้วว่ากาแฟสดหรือกาแฟที่เรากินทั่วๆไปมันทำให้เราอ้วนและมีไขมนันถามว่าก่อนหน้านี้เรากินไหมกินเพราะเป็นคนติดก,กาแฟ แต่พอออกตัวนี้เข้ามาค่ะเราตัดสินใจกินเพราะว่าดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็ทําให้เราไม่อ้วนแล้วมีไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วอีกอย่างหนึง่งปกติเราเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายด้วยค่ะนะคะเพราะว่าพอมากินตัวนี้ค่ะเรารู้สึกว่าหนึ่งช่วยดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็ช่วยให้เรามีน้ําหนักลดลงด้วยนะคะรวมถึงช่วยดูแลเรื่องผิวด้วยนะคะเลยหันมากินตัวนี้ค่ะเราสามารถกินได้วันละประมาณสองซองต่อวันนะคะ ราคาแพงไหมครับตรงนี้ราคาไม่แพงนะคะราคาถูกมากกว่าของตลาดได้อย่างหนึ่นงประหยัดประหยัดกว่ากาแฟสดหรือกาแฟทั่วไปนะคะก็คือปกติเรากินกาแฟก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ60ขึ้น,นไปนะคะพอตอนเนี้ยราคาถูกมากหลักร้อยค่ะแนะนำให้ลองกินกันนะคะค,ครับผมครับ